สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มช่องยิ้มแย้มทีวีนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาสอนวิธีการทำโมจิหยดน้ำทำเองที่บ้านง่ายๆด้วยไมโครเวฟนะคะ ส่วนน้องๆที่ไม่มีไมโครเวฟก็เตาแก๊สหรือเตาถ่านอะไรก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่เลยนะคะหนึ่งก็คือ นี่ ผงวุ้นนะคะ นี่นี่นะคะ ผงวุ้นโมจิหยดน้ำเนาะแล้วก็สอง แม่พิมพ์ลูกบอลนะคะ นี่ แล้วก็ ส่วนน้ำผึ้งดำนะคะ ก็จะมี นี่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ นี่เรามาเริ่มทำกันดูเลยเนาะโอเคค่ะด้วยการนี่ วุ้นโมจิหยดน้ำ หนึ่งถุง ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปในถ้วย ก็ น้ำแร่นะคะ ต้องเป็นน้ำแร่นะคะ ไม่งั้นจะไม่ใส่ น้ำ น้ำสิบออนนะคะ นี่ ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็คนให้ผงวุ้นมันละลายนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไมโครเวฟเลยนะคะ ไฟปานกลางนะคะ สองนาที ระหว่างที่เราคอยเนาะ แม่ปุ๋ยจะมาสอนวิธีการทำน้ำผึ้งดำก่อนละกันเนาะ น้ำผึ้งดำของเรานะคะ นี่นี่เลยนี่แม่ปุ๋ยทำไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือนี่ การน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลทรายแดง นี่นะคะ แล้วก็ น้ำแร่นะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง คนนะคะ คน คนให้มันละลายสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เตรียมตัวรอเวลาเข้าไมโครเวฟนะคะ น้ำผึ้งดำของเรานะคะ รสชาติจะออกหวานหอมนะคะ กลมกล่อม จะเน้นไปทางหวานนะคะ หวาน เพราะว่าวุ้นของเรา จะเป็นรสที่จืดนะคะ รส รสจืด เสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะเสร็จแล้วระหว่างที่ให้มันรอให้มันเย็นนิดนึงนะคะแม่ปุ๋ย จะเอา น้ำผึ้งดำของเราใส่ไมโครเวฟนะคะนี่ เหมือนเดิมเลย นะคะอันนี้หนึ่งนาทีพอนะคะเสร็จแล้วนะคะแม่ปุ๋ยเดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์กันนะคะแม่ปุ๋ยต้องใส่ที่ตวงนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เทใส่อันนี้คือพิมพ์ลูกบอลของเราเนาะเทใส่ลงไปเลยนะคะ เทใส่ลงไปเลย นี่นะคะเสร็จแล้วเมื่อเทใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ สี่ชั่วโมงเนาะอย่างน้อยสี่ชั่วโมง แต่นี้แม่ปุ๋ยคือทำไว้เสร็จก่อนหน้านี้แล้วนะคะเรามาแกะกันดูเนาะ นี่อันนี้คือตัวที่ทำเสร็จไว้แล้ว นี่น้ำผึ้งของเรา น้ำผึ้งดำของเราก็ได้แล้วนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะน้ำผึ้งดำของเราเมื่อออกจากไมโครเวฟมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็หา ขวดแก้วหรือขวดพลาสติกอะไรนะคะใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเนาะนี่เมื่อสี่ชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะ นี่แม่ปุ๋ยจะแกะให้ดูเนาะ แล้วเราก็เทใส่แม่พิมพ์เลย บีบนิดนึง นี่นะคะเสร็จแล้ว นี่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ แล้วเราก็นี่เลยพระเอกของเราขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำผึ้งดำ แม่ปุ๋ยเทลงไปเนาะ อือ นี่ค่ะ นิดนึงครั้งนี้ครั้งนี้ ขออีกนิดนึง มันจะได้ไหลลงมา เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะง่ายๆเลยค่ะไม่มีขั้นตอนยากๆอะไรเลยเนาะอุ้ยไหลไหลไหล เดี๋ยวเราลองมาตักชิมกันดูเนาะ อู้ มันไหล เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยตักจ้ำไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเรามาตักกันดูนะคะน่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ บาย อืม อร่อยอะค่ะ อร่อยมากๆ หอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็หอมของ น้ำตาลนะคะ เยี่ยม ค่ะ ก็ น้องๆก็สามารถไปทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้ม ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย